สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับ FLUKE Channel ครับ วันนี้ครับ ช่วงเดือนเมษาน้ำแล้งฮะ พาคุณผู้ชมนะมาเก็บหอย กันดีกว่า นะ ช่วงนี้ครับน้ำลดหอยผุด นะครับ ก็จะเป็นหอยปังหอยเชอรี่ หอยโข่งนะขึ้นอันนี้ก็พาแม่มาหาครับ
ไปไงได้ข้ามทางโน้นลืม
พาแม่มาหาหอย หอยอะไร หอยโข่งเนาะ
หอยโข่ง
หอยโข่งเอาไปประกอบเมนู เป็นกับข้าวกับแกล้มนะ ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้าช่วงเมษามีนาเนี่ย น้ำเยอะมาก น้ำก็จะท่วมเต็มนี่เลย แล้วก็เป็นปรากฏการณ์นะฮะทุกฤดูนะฮะน้ำแล้งน้ำลด ตอผุด นะ ก็เลยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะพาแม่มาหาหอยกัน นะ เดี๋ยวไปดูว่าแม่จะได้หรือเปล่า หอยโข่ง หายังไงเนี่ย
จะไปยังไงเนี่ย
กระโดดข้ามไง
หนึ่งสอง
<laughs> ยังแข็งแรง เนี่ย ลักษณะวิธีการหาก็คือ หอยพวกนี้จะอยู่ในใต้ดินชื้นๆใช่ไหม
มันเยอะแล้วเนี่ยมันตายหมดไอ้
เฮ้ยผมกระโดดก่อนหนึ่งสองอึ๊บ
นกกินหมดเลย
เนี่ย หอยก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลย นี่หอยโข่ง หอยโข่งจะลักษณะอย่างนี้ จะมีตูดแหลมๆยื่นออกมา ถ้าเป็นหอยเชอรี่มันจะเป็น วงๆโอ้น้ำเน่า <laughs> หอยเชอรี่ก็จะเป็นวงๆเกลียวๆไม่ยื่นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าไหนหอยโข่งหอยเชอรี่ หอยเชอรี่จะเป็นลักษณะนี้ นี่หอยเชอรี่ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกับหอยโข่งหอยเชอรี่ปากจะกว้าง นี่หอยเชอรี่ปากกว้างลักษณะอย่างนี้ ตูดก็ ทู่ๆนะฮะหอยโข่ง ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ นี่ตูดจะแหลมๆออกมาอย่างนี้ปากจะไม่กว้างเหมือนหอยเชอรี่เนี่ยจะเปรียบเทียบให้ดู ครับดูลักษณะปากก่อน ปากหอยเชอรี่จะกว้างอย่างนี้ตูดก็จะแหลมๆอย่างนี้หอยโข่ง นี่หอยเชอรี่ ตูดจะสั้นกลมเข้าไปอย่างนี้ เขาจะไม่เหมือนกัน นี่เห็นไหม สังเกตง่ายๆครับ หอยเชอรี่ปากกว้าง หอยโข่งปากจะแคบๆอย่างนี้ ตูดแหลมๆ หอยเชอรี่ตูดทู่ๆอย่างนี้ ครับนี่ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะเรามาหาหอยกันนะ เอาไปทำเมนูได้หลากหลายครับ แกงคั่วหอย หรือว่าเอาไปต้มจิ้มนึ่งลวก เป็นกับข้าวกับแกล้มนะ เดือนที่แล้วตรงนี้ยังเดินไม่ได้เลย น้ำท่วมเต็ม
หมา ช่วย
เดี๋ยวไปดูวิธีนะ นี่ได้อะไรกาโม่ ดูวิธีการหาของแม่ดีกว่า
ตายแล้วนี่
อันนี้หอยเชอรี่
ชื่อโคง
หอยเชอรี่ม้วนๆอย่างนี้ ขุดหาอย่างนี้เลยมันจะมุดดินอยู่ตามที่ชื้นๆใช่ไหม มันไม่ลงน้ำเหรอ
มันไม่ลงน้ำมันลงมัน ลงไม่ทันไง ลึกนะนี่ลึกมากเลย นี่
แม่เจอแล้วเดี๋ยวดู นี่หอยโข่งนี่
นี่หอยโข่ง
หอยโข่งนี่หอยโข่ง หอยเชอรี่ น้ำลดตอผุดนะอย่างเงี้ย เจอไหม
นี่เจออันนึง
นี่ก็หอยโข่งนู่นไง นี่เยอะแยะเลย นู่นไง
โอ้ยโอ้ย นี่ ในคลุก
นู่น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  หอยโข่งหอยเชอรี่เยอะแยะเลยครับ ลักษณะที่เขาจะอยู่ครับ มุดดินอยู่
ก็เยอะ
ดูเคยเบาๆเบาๆเบาๆ ตามดินชื้นๆนะครับหอยโข่ง เจออีกไหม
ไม่เจอแล้ว
นี่ ได้มาก็5 ตัว 6 ตัว
มันตายเลยเสียดายนะ
มันลงน้ำไม่ทันใช่ไหม นกมันก็จิกกิน
นกมันกิน
เนี่ยยามแล้งครับวิธีชาวบ้าน หากินง่ายๆอยู่ง่ายๆอ่ะ มีอะไรก็กินอันนั้นกินอยู่เท่าที่มีดีกว่าเป็นหนี้เพื่อสร้างภาพ มีอะไรก็กินอันนั้นครับ ไม่ต้องไปสนขนขวาแสวงหามากมาย
แล้วเราจะไปยังไง
กระโดดข้ามไปคืนไง
นกกินหมด
นี่เนาะ นี่ไง ดูก่อนแหมไม่รอดแล้ว
เยอะเยอะเยอะเห็นไหม มันกินเยอะ
ตายหมดแล้วนั่นน่ะ
ก็คือนกมันกินไง นกมันกินไอ้หมามันเดินไงได้ฮะ
หมามันข้ามไง
เรื่อง
เอ้ยใจเย็นๆ หายโบราณ เศษหม้อ ดูครับวันนี้จะได้สักกี่ตัว พอจะได้กินไหมวันนี้ผมแวะมาตกปลาด้วยนะ แต่เอาเบ็ดวางไว้ก่อน เพราะว่ามาช่วยแม่หาหอยก่อนเก็บหอยก่อน น้ำตื้นๆเนี่ยปลาช่อน จะมากินลูกปลาข้างๆ เราก็เอาเบ็ดมาตีปลาช่อนกันข้างๆ ไง นั่น
นี่หมดแล้วอันนี้ตายแล้ว เน่าแล้วอันนี้ไม่ใช่
นอกจากไอ้อะไรนะ
เออนี่เนี่ยมัน
นอกจาก
เน่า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 
อะไรหอยโข่งหอยเชอรี่ก็จะมีเง่าบัวไงบัวแดงเนาะ
แล้วก็เอา ใส่คลุกค่ะ
เง่าบัวแดง อันนี้ก็สามารถเอาไปปลูกได้
ไว้เป็นผัก
เป็นผักก็ได้ แล้วก็ปลูกประดับก็ได้นะ เง่าบัวแดงนี่ก็เป็นพืชเศรษฐกิจเหมือนกันนะมีช่วงหนึ่งที่เขากำลัง ฮิตปลูกกันเขาก็จะ เอา
อะไรเนี่ย
เขาเรียกว่ากะละมังหรือว่าลังโฟมเนี่ยใส่น้ำแล้วก็จะ ปลูกเง่าบัวแดง แล้วก็กิน ต้นอ่อนมัน เนาะ จิ้มน้ำพริกทำเอาไปผัดกินได้หลายเมนูเลยอะต้นบัวแดงอ่อนๆอะ
โอ้ยยายชนเสียดายเนาะ
อันนี้หอยเชอรี่ไงเนี่ย ใหญ่มาก โอ้ย มันกัดลูกปลา ปลาช่อนไล่กัดลูกปลาเดี๋ยวเจอผมแน่ <laughs> ไหน
นี่
นี่อยู่ข้างในนี่
อันนี้เล็กนิดเดียวโข่งเนาะ
ไหน
โข่ง
อันนี้เชอรี่ เชอรี่หัวตูดมันจะมนๆนี้เข้าไป หอยโข่งมันจะแหลม
ผู้อยากได้ดินด้วยนี่เลย
ๆดินสวยใช่ไหม
อยากได้ดินไปปลูกผัก ดินสวยมากเลยเนี่ย ร่วนด้วยร่วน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 
นี่ไง นี่มันจะสุกอยู่เนี่ยเลย
เดี๋ยวนั่นแหละขุดออกนี่
นี่ไง
นี่
อันนี้หอยเชอรี่ ตายแล้ว
ที่ขุดนี้เอง
ตัวไหนที่ลงน้ำไม่ทันมันก็จะ มุดมุดมุดซุกซุกซุกอยู่ ตามขี้ตม ตามโคลน ถ้าใครลงทุนหน่อยนะก็ ลงหาในนี่งมเลย แต่พวกเราแบบ ฉลาดไง <laughs> ไม่ต้องลงทุนขนาดนั้นนี่ไง อันนี้ น่าจะตายแล้ว เอื้อมันโคตรเหม็นเลย ลอยๆอย่างนี้น่าจะตายหมดแล้ว ตายหมดแล้ว เน่าหนอนกินแล้วเนี่ย จะได้
โอ้เนี่ยอันนี้ตายแล้ว ตายแล้ว
หนักไหมล่ะมันกระโระไหมเขย่าดู
ตายเลย
ตายแล้ว ตัวใหญ่ด้วย ใครที่ชมคลิปนี้อยู่ก็เม้นมาบอกกันได้นะครับว่าช่วงนี้หน้าแล้งแบบนี้นะคุณผู้ชมทางบ้าน
นี่เอาดิน
ทำอะไรกินกันเลยหาอะไรกินเลย
ไปปลูกต้นไม้สวย ลูกผักนี่ลูกผัก อยากได้จุ๊บ
อยากได้ก็หากระสอบมาใส่เอา นี่มาดูตามขอบนี่ โอ้นู่นมันไล่กัดลูกปลา ตัวใหญ่ๆเลยปลา นู่น ปลาช่อนไล่กัดลูกปลาครับ เดี๋ยวเจอกัน ก็ได้ประมาณ หนึ่ง <laughs> ที่บ้านก็มีอยู่บางส่วนที่มางมก่อนหน้านี้เดี๋ยว คุณผู้ชมเราติดตามนะว่าเราจะ
ได้เยอะขนาด
ประกอบเมนูอะไรกัน สำหรับหอยโข่ง นะนี่ผมเจออีกแล้ว นี่อันใหญ่ตัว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 ใหญ่เหลือแต่ซากตายแล้วนะ
นี่ไงตัวหนึ่ง
ตัวน้อย เอาไปเลี้ยงต่อก็ได้หรือว่าเอาไปทำกินก็ได้นะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงคุณผู้ชมติดตามกันนะฮะว่า หลังจากนี้เราจะทำเมนูอะไรกันต่อ
โอ้ยเยอะแค่ลูกหู
โอเคครับติดตามครับกับเมนูหอยโข่งครับ
นี่
ใช่เหรอ
นี
เดี๋ยวนี้หอย่เชอรี่ หอยเชอรี่ นี่ครับ พอดีเนี่ยปลาช่อนมันขึ้นตามน้ำแห้งๆอย่างเงี้ย ตอนช่วงเย็นๆผมก็เลยเอา เบ็ดมาตกหน่อยนี่ครับผลงานปลาช่อนไซส์สวยเดี๋ยวเราเอาไปทำกับข้าวกันช่วงเย็นเนี่ยวิถีชาวบ้านนะฮะ ตกเย็นไม่มีอะไรกินไม่มีกับข้าวเราก็เนี่ย มีเครื่องมืออุปกรณ์เนี่ยเราก็เอามาหากินแบบนี้ได้นะฮะนี่ ตามสระนะฮะ เยี่ยมครับ อีกหนึ่งตัวครับนี่ วันนี้เดี๋ยวแปะสะกัน กลับมาดูผลงานของแม่กันนี่ หอยได้หนึ่งครุ หอยใหญ่หอยเชอรี่นี่ แล้วก็มีหอยโข่ง หอยนี่เน่าแล้วเนี่ยเอามาทำไม หอยโข่ง หอยเชอรี่หอยโข่งนี่ เดี๋ยวไปดูผลงานของลูกกันผลงานของลูกได้ปลาช่อน1 2 3 4 5 ตัว มีตัวเล็ก1ตัว พอแต่ต้มกินตอนนั้นตายแล้ว เดี๋ยวเราจะนึ่งแปะสะกินแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปหาวัตถุดิบก่อน นี่ครับเมนูของคุณแม่ ปลานึ่งที่เราตกได้อะผักก็มีหัวปลีมีกะหล่ำแล้วก็ ผักกาด ปลาจะอยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวขออนุญาตใช้มือ ปลาของเราปลาช่อน มื้อเย็นวันนี้ครับ ตกเย็นครับ วันนี้ก็กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับวิถีชีวิตนะคนท้องถิ่น ก็ไปหาปูหาปลาเงี้ยครับกับข้าวตอนเย็นวิถีชาวบ้าน ได้มาก็มาประกอบอาหารตอนนี้แม่กำลัง นึ่งปลาอยู่ปลาที่ได้ก็ปลาช่อน5ตัวก็กำลังนึ่งกันอยู่แล้วก็ได้หอยโข่งนะหอยโข่งก็พอสมควรเดี๋ยวเอามานึ่งลวกจิ้มกัน นะบรรยากาศเย็นๆนะที่วิมานชาวดินนะเป็นกระท่อมเล็กๆไว้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจนะช่วง เสร็จจากการจากงานนะ เสาร์อาทิตย์พักผ่อน นะครับก็ที่เห็นก็ปลูกหลายๆชนิดครับมีพริกมีดาวเรืองผักสวนครัวเดี๋ยวไว้มีโอกาสจะรีวิวให้ดู นะครับ คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวจะรีวิวกระท่อมรีวิวบรรยากาศบ้านสวนให้ดู นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณนะคุณผู้ชมที่ติดตามรับชม FLUKE Channel นะฮะกับ ไลฟ์สไตล์ของ Fluke ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ อยู่บ้านทำมาหากิน มีก็กินไม่มีก็อดนะ <laughs> นะครับ นี่บรรยากาศสวยๆงามๆพระอาทิตย์ตกแล้วตอนนี้ นะหวังว่าคุณผู้ชมจะมี เมนู สำหรับเย็นวันนี้นะฮะ ก็แต่ละคนก็มีอาจจะมีเมนูที่แบบ เรื่อหรูไปกินร้านอาหารหรือว่าไปกินกับครอบครัว นะก็จะมีเมนูที่มันแตกต่างกันไปครับสำหรับผมวันนี้ก็กินข้าวกับแม่2คน นะครับก็ กับข้าวอย่างที่เห็น โอเคครับทุกคนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ